ขอถาม บรรดาท่านนักการเมืองผู้ทรงเกียรติ สารพัดพรรคทั้งหลาย ที่กำลังร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล เพื่อแก้วิกฤตของชาติ และสร้างบรรยากาศแห่งความสามัคคีปรองดอง อยากถามท่านว่า คุณได้เห็นถึงพฤติกรรมของเด็กๆและคนรุ่นใหม่ ที่มีพฤติกรรมรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งมีให้เห็นไม่เว้นแต่ละวันไหม คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง คุณได้เห็นถึงสิ่งที่ลัทธิ ชังชาติ แบ่งงานกันทำ ประมาณว่าหัวหน้าพรรคต้องวางตัวเป็นพระเอกพระเอกอยู่ตลอดเวลา ส่วนลูกพรรคก็ทำตัวเป็นหัวหมูทะลวงฟัน สร้างวิวาทกรรมที่คอยทิ่มแทงบุคคลต่างๆในสังคมในทุกเรื่อง ที่เป็นประเด็น ปรากฏขึ้นตามสื่อสารมวลชนต่างๆ สิ่งเหล่านี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง คุณได้เห็นถึงกลุ่มก้อนของมวลชนจัดตั้ง ที่ออกมาเคลื่อนไหวแสดงพฤติกรรมเถื่อนถอยรุนแรง พร้อมทั้งสร้างค่านิยมให้แก่เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ซึ่งพร้อมที่จะเอาเป็นต้นแบบและเยี่ยงอย่างเพราะได้ออกสื่อทุกวัน อย่างนี้บรรดานักการเมืองทั้งหลาย มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง คุณได้เห็นถึงพฤติกรรมลอกเลียนแบบจากความเถื่อนถอยที่กลุ่มผู้ประท้วงจัดตั้ง จนกลายเป็นแบบอย่างให้กับเด็กและเยาวชนเป็นภาพข่าวทางหน้าสื่อต่างๆ ซึ่งวันนี้ก็มีภาพข่าวเด็กนักเรียนหญิงตบตีกันเพียงเพื่อจะแย่งเด็กผู้ชาย อันมีข่าวมาตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่พวกลัทธิชังชาติ เริ่มแพร่ขยายให้เห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน พวกนักการเมืองอย่างพวกคุณ มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง คุณได้เห็นถึงอันตรายในด้านวัฒนธรรมความเชื่อ ที่มันกลายเป็นความบิดเบี้ยว บิดเบือน เพียงแค่ขอให้กูได้ดั่งใจปรารถนาแม้จะต้องไหว้บูชาผีหาซาตานกูก็ยอมขายวิญญาณให้ นักการเมืองทั้งหลายเห็นแล้วรู้สึกอย่างไร คุณได้เห็นถึงอันตรายของการรุกคืบเข้าไปทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพียงแค่ใช้คำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ จนเวลานี้ป่าไม้และสัตว์ป่า ถูกรุกไล่ จนทำให้สัตว์ต่างๆต้องออกมาหากินอยู่กับหมู่ชาวบ้าน สร้างความเดือดร้อน ชาวบ้านก็จงเกลียดจงชังลุกไล่ ประหัตประหาร ขับสัตว์หรือไม่ก็ยิงสัตว์เหล่านั้น ซึ่งแท้จริงแล้วพื้นที่ตรงนั้นที่สัตว์ออกมาหากิน ล้วนเป็นที่เดิมของพวกเขา ซึ่งเขาเคยหาอยู่หากินอยู่เก่าก่อน แต่ก็มีนักการเมืองบางพวกบางกลุ่ม คอยให้ท้ายชาวบ้าน เพื่อต้องการหวังคะแนนนิยม ให้ไปบุกรุกแผ้วผางจนเกิดผลกระทบทางสภาวะ โลกร้อน อยากถามจริงๆว่าไอ้เงินที่ได้หามานั้น มันสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นวิกฤตของชาติและโลกปัจจุบันได้ไหม ช่วยแสดงความรับผิดชอบในการแสดงความคิดเห็นด้วย คุณได้เห็นถึงความรุกไล่ เข้าไปทำร้ายกัดกร่อนบ่อนเซาะทำลายสถาบันหลักของชาติ อย่างต่อเนื่องอยู่เนืองๆตั้งแต่ ลัทธิชังชาติเข้ามาเผยแพร่ ทั้งระดับในรั้วมหาวิทยาลัย จนคืบคลานเข้าไปในโรงเรียนชั้นประถมและมัธยม แม้กระทั่งเด็กอนุบาล ก็ได้รับการมอมเมาล้างสมอง จนหลงเชื่อตามผู้ที่บ่อนทำลายนั้นไป คุณทั้งหลายได้เห็นหรือเปล่า และคุณได้เห็นพฤติกรรมอันตรายร้ายกาจของลัทธิชังชาติ ซึ่งมีทั้งคนในประเทศระดับมันสมอง เข้ามาเป็นครูบาอาจารย์ อยู่ในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนต่างๆในทุกชั้นเรียน รวมทั้งนักวิชาการอิสระและคนต่างประเทศ สนับสนุนโดยองค์กรต่างประเทศที่ทุ่มงบทุ่มกำลังสมอง สรรพกำลัง ให้การสนับสนุน พวกกลุ่มลัทธิชังชาตินี้ให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมายาวนาน ปัญหาเหล่านี้ ไม่ทราบว่านักการเมืองอย่างพวกคุณได้มองเห็นกันบ้างไหม หรือแม้แต่องค์กรทางศาสนา บางวัด ซึ่งเป็นสำนักใหญ่ที่เคยถูกลุกไล่ เวลานี้ก็เข้าไปร่วมกันให้การสนับสนุน ต่อลัทธิชังชาติ เรื่องเหล่านี้พวกนักการเมืองและฝ่ายความมั่นคงทำอะไรกันอยู่บ้าง ทำอะไรกันได้บ้าง เคยได้สำเนียกและดำเนินการป้องกันกันบ้างไหม อยากจะถามท่านนักการเมืองทั้งหลาย ที่อาสาเข้ามา รับใช้ประชาชน ปากก็บอกว่าต้องการมาบำบัดทุกข์บำรุงสุข อาณาประชาราษฎร์และทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง แต่สิ่งที่มันเกิดในสังคมไทย ในหลายปีที่ผ่านมา นักการเมืองได้มีส่วนร่วมในการที่จะแก้ไขปัญหา และ จัดการต่อปัญหาอย่างตรงไปตรงมาชัดเจน รวมทั้งสามารถแก้ไปได้สักกี่เปราะกี่เรื่องกี่ราวกัน ไหนๆพวกคุณทั้งหลายก็จะได้รวมหัวกัน ตั้งรัฐบาลแก้วิกฤตชาติแล้ว คุณได้มองเห็นถึงปัญหาเหล่านี้ไหมว่ามันเป็นวิกฤตของชาติขนาดไหน เป็นวิกฤตของชาติขนาดไหน แล้วคุณพร้อมที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร พุทธอิสระจึงอยากจะขอฝาก บรรดานักการเมืองผู้ทรงเกียรติทั้งหลายให้ช่วยนำมาพินิจพิจารณา ในการที่จะแก้ไข ไม่ให้เกิดปัญหา เป็นดินพอกหางหมู จนยากจะแก้ไขและเยียวยา วันนี้ท่านนักการเมืองยังทำตัวกันแบบเดิมๆเก่าๆ พวกลัทธิชังชาติก็จ้องรอว่าอีก4 ปีข้างหน้า นักการเมืองที่มีพฤติกรรมเก่าๆแย่ๆก็คงจะต้องสูญพันธุ์ไป เหลือแต่พวกนักการเมืองที่มีพฤติกรรมเถื่อนถอย สถุน กัดเซาะบ่อนทำลายชาติบ้านเมืองและสถาบันหลักของชาติ กลับมาเป็นผู้บริหารบ้านเมืองแทน ก็อยากจะเตือนให้ท่านทั้งหลายได้ตระหนักสำนึกระลึกรู้ถึงเพศภัยเหล่านี้ และหาวิธีแก้ไขให้ตรงจุด คุณมีเวลาอีก4 ปีที่จะดำเนินการ เราจะคอยดูว่าพวกท่านสามารถทำได้แค่ไหน เจริญธรรม